ใครที่กำลังมองหาการลดราคาครั้งพิเศษ แจ้งให้ทราบเลย บริษัท Material World จำกัดนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเป็นผู้ผลิตและนำเข้าสินค้าอุปกรณ์สำหรับงานอุตสาหกรรมและธุรกิจบริการ เขาได้มีการจัดงาน Extra Mega Sale มหกรรมลดราคาพิเศษครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ส่งท้ายปี รวบรวมนี้ถูกใจพ่อบ้านแม่บ้านมาก เขารวบรวมสินค้าอุปกรณ์ครัวเรือน ร้านอาหาร โรงแรม สำนักงาน รวมถึงคลังสินค้าเอาไว้ที่เดียวกันนะครับ และพิเศษสุดเขาจัดโปรโมชั่นลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถมสุดพิเศษจัดเต็มในงาน นอกจากนี้คุณผู้ชมครับยังมีสินค้าคุณภาพ คงทนแข็งแรงที่เหมาะกับการใช้งานในอุตสาหกรรม ธุรกิจบริการ และสินค้ากลุ่มพลาสติกแวร์สำหรับใส่อาหารที่มั่นใจได้ถึงความปลอดภัยมาตรฐานที่เขาเรียกกันว่า food grade เนี่ยนะฮะและ อะไรนะป้าย
Extra Mega Sale ค่ะ มหกรรมลดราคาพิเศษครั้งยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี
นี่
ครั้งนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะ เรื่อยไปจนถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สถานที่ก็คือที่บริษัท Material World จำกัด อยู่แถวๆเชิงสะพานพระรามสี่แถวปากเกร็ด ฝั่งถนนชัยพฤกษ์ คุณผู้ชมใครจะไปเนี่ยไปได้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลย เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage เข้าไปที่ Material World นะคะ หรือว่าจะสอบถามทาง ไลน์ ก็ได้ แอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม ดับเบิลยู Official หรือจะโทรศัพท์ก็ได้ง่ายนิดเดียวโทรไปถามสถานที่จัดงานคือ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
บริษัทนะครับที่เราเอามาจำหน่ายในงานนี้นะครับมีทั้ง plasticware แล้วก็มีขยะมีทุกไซส์ทุกสีทุกขนาดให้ลูกค้าได้มาเลือกชม โดยเราเป็นผู้จำหน่ายและผู้นำเข้าชื่อว่า Rubbermaid จากสหรัฐอเมริกา ก็อยากจะขอให้เชิญชวนคุณลูกค้าทุกท่านมาเลือกซื้อสินค้าคุณภาพสูงในราคาพิเศษที่งาน Extra Mega Sale วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ธันวาคม เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นที่บริษัท Material World เชิงสะพานพระรามสี่ปากเกร็ดครับ สินค้า
คุณผู้ชมครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ งาน Extra Mega Sale เนี่ยนะครับ ย้ำจุดหน่อยบริษัท Material World จำกัดเชิงสะพานพระรามสี่ปากเกร็ด เก้าโมงเช้าถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ วันนี้ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมเป็นต้นไป ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ศูนย์ ศูนย์ โทรศัพท์ไปสอบถามแต่จริงไปเลยดีกว่า
ค่ะ
จำเวลากับสถานที่ที่ขึ้นมาจอ แล้วใครที่จะทำพวกธุรกิจอะไรต่างๆ แล้วต้องการหาสินค้า คุณผู้ชมดูนะฮะ แล้วของลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถูกมากเนี่ยนะฮะ ไปวันธรรมดาหรือวันหยุดก็ได้ นี่เห็นไหมฮะ อ้าวกลับมาอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ